สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนานะครับคลิปนี้ก็ เฮ็ดลงตรงพี่น้อง ลงตรงหรือประตูน้ำพี่น้องนะ น้ำมันระบายบ่ทันเนาะนี่ ท่อมีท่อเก่าอยู่พี่น้อง ท่อเก่าสองท่อ นะครับสองท่อมันระบายบ่ทันยามน้ำมาแห้งพี่น้อง คันแท้ใหญ่ๆมันขาดไปเลยเวลาน้ำมาเนาะเลยได้สร้าง ประตูระบายน้ำเพิ่มอีกพี่น้องนี่ ระบายเพิ่มอีก ปองหนึ่งนะครับเนาะให้แม่เฒ่าก่อพี่น้อง แม่เฒ่าเป็นคนก่ออิฐ สร้างจำเป็นพี่น้อง สร้างจำเป็นเนี่ย แม่เฒ่าเป็นคนก่อ เนี่ยปองน้ำพี่น้องเนี่ย ยามน้ำมาน้ำมาแห้งคัก พ่อเฒ่าเป็นคนผสมปูนพี่น้อง พ่อเฒ่าผสมปูนแม่เฒ่าก่อเออ ใส่แรงงานพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามื้อนี้ นี่แหละ เฮ็ดถนนข้ามทงเนาะพี่น้องโอ้ถนนข้ามไป น้ำมันท่วมระบายบ่ทันตอเฟียงดำๆพี่น้องน้ำท่วมเขาเบิด ตอเฟียงดำๆนี่ ท่วมเบิดเลย ตอเฟียงดำ เขาก็น้ำท่วมเบิด เฮ็ด ต้องเฮ็ดระบายน้ำเพิ่มประตูระบายน้ำ ลงตรงหน่อยล่ะพี่น้อง สิก่ออิฐแล้วก็สิเทพื้นเสริม อย่างดีพุ่นล่ะพี่น้อง ฝีมือฝีมือแม่เฒ่า ก่ออิฐเองเลย นี่แหละเอา เบิ่งฝีมือแม่เฒ่าพี่น้องบัดนี้ การก่ออิฐ สร้างประตูระบายน้ำ